สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Phantom Forces นะครับ วันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ AUG A1 นะครับ เป็นปืนเริ่มต้น meta นะครับ โหดมากปืนนี้ no recoil นะ แล้วก็ damage ค่อนข้างเสถียรนะครับ ยิงแบบในระยะเนี่ยแบบ ระยะกลางถึงระยะแบบกลางเกือบไกลเนี่ยได้เลยนะครับคือแบบชิลมากนะ ปืนนี้ก็เป็นปืนเริ่มต้นที่เรียกได้ว่าแนะนำให้หามาเล่นนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเล่นก็ setup ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ scope นะครับ ใช้เป็น red dot ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ปากกระบอกนะครับ แนะนำเป็น compensator นะครับ ส่วน grip นะครับ จะเป็น grip เริ่มต้นก็ได้ หรือจะเป็นตัว stubby grip ก็ได้นะครับ นี่นะครับ stubby grip แบบนี้ หรือจะใช้เป็น grip เริ่มต้นก็ได้นะครับ vertical grip นะครับผมกระสุนนะครับ ผมไม่ได้ใช้นะ เจ้าอื่นใช้กระสุนอะไรอันนี้ผมไม่รู้แต่โดยส่วนตัวที่ผมเล่นนะครับ ไม่ใช้แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะมีแบบใช้ armor piercing ในบาง map นะครับ setup ประมาณนี้มันค่อนข้าง basic นะครับ โอ้โห แล้วตอนคืนซะด้วย มันเลยดิ โอ้ผมไม่ชอบตอนคืนแล้วมันปรับไม่ได้ทุกคน เกมมันเอ๋อนะครับ ดูดิ ดู recoil ทุกคนโคตรนิ่ง โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตร no recoil โอ้โห ระยะนี้คือแบบ เจ๋งจริง ไม่เจ๋งอย่างเดียวคือ map แม่งไปตอนกลางคืนเนี่ย คือที่ผมไม่ชอบตอนคืนคือเวลาอัดคลิปมาภาพมันจะแตกเล็กน้อยนะ คือแบบแล้วมันก็บวกกับมองยากด้วยนะครับ มันเกมเขาไม่แบบเพิ่มไอ้นี่มานะ เรียกว่าอะไรแบบ ไอเนี่ยปิดกลางวันกลางคืนอ่ะเขาก็ยังไม่อัปเดตเข้ามานะ ไม่รู้เพื่ออะไร คนเล่นอย่างเรานี่แบบ ลำบากมากโดยเฉพาะ ผมคนหนึ่ง โอ้ ปืนดี no ยิงสู้ไม่โดน อันนี้น่าจะเป็น กูกากเองแหละโอ้ย ข้างบน เฮ้ยติด โอ้โหระยะนี้ยังไหวมันไหวอยู่แล้วนะครับ Assault Rifle ไหวอยู่แล้วนะระยะนั้นชิวๆเลยนะครับ ไม่ได้ลำบากเลยขนาดนั้น มันเป็นปืนที่ยิงไกลได้ ในตัวของมันเองนะ What เดี๋ยวผมจะยิงตัวนี้ให้ดู ไหวไหมเนี่ยกล่องอันเดียวไหวไหม ไม่ไหว โหแรง300ปืนนี้ก็โหดนะ ปืน LMG นะครับโคตรดี เกิดตรงนี้อีกแล้ว โหมืดแล้วแบบเรามองยากมาก แทบมองไม่เห็นเลย ข้างบนตัวหนึ่ง ยิง รับ ไอ้เหี้ยปืนโคตรซิ่งอ่ะ ว้าวโหกูโลกอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเล่นยันแรง200กูยังโลกโอ้ใช้ไม่ได้นะอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ วิธีคนใจเย็น นี่เป็นไง ใจเย็นก็โอ้หลับไง มีคนอยู่ข้างบนด้วย โอ้ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง ที่นี่คือแบบ tactical position มากอะตรงนั้นอะ น่ากลับไปเล่นอีกรอบเอ้ยมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย โหคือผมไม่ได้ยินเสียงนะอันนี้บอกตามตรงนะคือแบบ ไม่รู้หูหนวกหรือเปล่า อยู่ดีๆก็ ไม่ได้ยินเสียงโอ้เยอะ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  โดนไหลที่ทางจัดไหลที่ทางจัด เทคนิคเล่นนะอันนี้ผมบอกเลยนะแบบใครที่แบบอยากเล่นแบบ เฮ้ยอยากเล่นแบบได้คิวมากขึ้นตายน้อยลงหรือว่าแบบอยากได้แบบ KDR แบบเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าแบบอยากได้แบบเฮ้ย scoreboard สูงๆนะครับก็ผมแนะนำนะให้ฝึกประมาณนี้นะครับแนะนำให้เราแบบ เก็บนะครับแบบสมมติเกิดมาหนึ่งรอบเนี่ยแนะนำให้หา triple kill ไม่ก็ double kill นะครับพยายามแบบยิงให้มันมากกว่า1ตัวนะครับ เช่นแบบสมมติถ้าคุณทำได้แบบ สมมติแบบว่าเกิดมาแล้วคุณเก็บ triple kill ได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็เท่ากับว่า KDR คูณ3เรื่อยๆนะครับ เน้นฝึกประมาณนี้นะโอ้โหหน้ากูขาวเลย ยิงแบบเหมือนแบบให้ฝึกแบบยิง3ตัวต่อ1ตายนะครับประมาณนั้น มันก็จะโอ้ยเหี้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครเห็นด้วยนะโอ้แจ่ม แจ่มจริง สแปมค้างเลย เอาชัวร์เอาชัวร์ มีคนมาแน่นอนจากข้างบน ตรงไหนไม่รู้ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ตรงนี้มันเล่นยากไม่เหมาะกับเรา What the fuck อะไรวะนะ เกือบหลับเกือบหลับ เนี่ยอย่างเนี้ยผมก็ทำได้แหละ3 kill ในแบบใน1ตายนะครับลองฝึกทำไปเรื่อยนะทำให้มันติดต่อกันเดี๋ยวคุณก็จะได้ไปแบบ high score นะครับเป็น top frag นะครับ easy ผมเชื่อทุกคนทำได้ฝึกๆนะครับ อย่าคิดว่าแบบเฮ้ย ตานี้เราต้องแบบได้ kill เยอะเท่านู้นเท่านี้นะครับบางทีมันเป็นการกดดันตัวเองนะผมแนะนำว่า ให้แบบยิง3ตัวเนี่ยแล้วก็ตาย1ครั้งอาจจะเก็บ kill มากกว่านั้นนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้ ห่วยแตกแล้วอันนี้อินผมไม่ไหวแล้ว เฮ้ยกระสุนหมดขอเก็บกระสุนหน่อย เก็บกระสุนเขียนอะไร อย่างเงี้ยตายได้สมมุติเรายิงติดต่อกันแบบหลายตัวอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับอาจจะ ตายรีเลือดไม่ก็แบบ อาจจะ พักนะพักยกอะไรประมาณนี้ แล้วก็แนะนำนะพยายามอย่าอยู่นิ่งนะครับอันนี้เชื่อผม เวลาแบบ หาแบบเวลาเล่นเนี่ยสมมุติแบบเราอยากได้ triple kill ติดต่อกันเนี่ยก็ อย่าหาที่เล่นที่มันแบบเสี่ยงๆนะครับอย่างเช่นผมตอนเนี้ยที่ผมก่อนหน้าเนี้ยที่แบบไปเล่นตรงกลาง map นะครับ ไม่ค่อยจ้าบนะครับ เวลายิงก็โดดไปด้วยก็ดีนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่ายิงเขาทันก็ไม่จำเป็นนะ อยู่ที่จังหวะนะครับนี้อยู่ที่จังหวะเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่ควรอยู่นะครับเสี่ยงตายมาก ไม่โดนไม่คุ้ม ไม่คุ้มเสียไม่คุ้มเสีย ใช้รถถังไปกำบัง เนี่ยอย่างตรงเนี้ยโอ้โหโคตรแย่ position นี่คือแบบแย่มาก มันถูกโดนยิงได้จากหลายทางนะ เฮ้ยติด เอ้าอ่ะไอ้นี่แหลกละอันนี้แหลกละ อันนี้แหลกละไม่ใช่ละ งง โหอยู่ไกลจัด อ๋อแล้วก็อยากได้คิวเยอะก็เกิดตามเพื่อนนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าแบบเกิดตามเพื่อนก็ดูจุดที่มันแบบดีๆนะครับว่าแบบเฮ้ยตรงนั้นอาจจะมีแบบศัตรูน้อยเกินไม่ก็เป็นจุดที่แบบ อะไรก็ไม่รู้นะครับมันก็จะไม่เจอคนนะ แต่ข้อเสียของการเกิดตามเพื่อนแล้วค่อยๆดูเนี่ยมันก็จะทำแบบให้เราเสียเวลานะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าไม่จำแบบถ้าไม่นั่นก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะอันนี้ผมแค่แนะนำเฉยๆนะครับ อย่างผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดูแบบกดไปตายมั่ว อะไรวะเนี่ยผมมองไม่เห็นพูดจริง ใครดูแล้วเห็นก็นั่นนะครับตอนนั้นผมไม่เห็น โอ้ยเชี่ย หลับแบบไม่เกิด หลับของจริง ผมไม่น่ายิงกลางแมปเชี่ยจะตายไหม ตายเอาจะตายเอา อุ้ยได้แจ๋ว โดนลูกโม่แหละคนนี้เขาได้ลูกโม่ทั้งเกมนะทำ challenge มั้ง ถ้าจะทำ challenge ตรงนี้ ไปเลยเราเข้าตรงกลางเลย โอ้ยเหี้ยจะตาย โหข้างบนโคตรเยอะ โห โดนเฉย โดนเฉย โอ้ยไม่โดน สวยเพื่อน ขอเกิดหน่อยขอเกิดหน่อย กูโดนโอ้ยเกือบโหถ้าโดน no scope ยิงนี่ฮาเลยนะ คอนเทนต์เนี่ย What the fuck ได้ไงครับ ได้อย่างไรได้อย่างไร โหเดินมาตรงนี้อีกแล้วเดินมาตรงนี้อีกแล้ว มุดขึ้นฝั่งตรงข้ามดีกว่า วีไฟ for real ประมาณนี้นะ56ตัวนะครับตาย22ถือว่าตายก็เยอะนะถ้าจริงๆก็ไม่อยากให้ถึง20นะครับประมาณนี้สำหรับ AUG A1 นะครับปืนเริ่มต้นที่เรียกว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ setup ก็สำหรับใครที่ข้ามมาดูก็มีประมาณนี้เลยนะครับ scope นะครับผมใช้เป็น scope dot แนะนำก็จะเป็น Delta Sight ก็ได้นะครับ Reflex หรือว่าเป็น Coyote Sight ก็ได้นะครับหรือว่า Red Dot ยอดนิยมนะครับของผมใช้เป็นตัว Reflex นะ barrel นะครับจะใช้เป็น Compensator นะครับส่วน carbine barrel ก็อันนี้ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับใช้เป็น Compensator นะ Under Barrel นะครับใช้เป็น Vertical Grip เป็น grip เริ่มต้นหรือว่าเป็น Stubby ก็ได้นะครับ Other นะครับผมใช้เป็น Green Laser นะครับส่วนกระสุนนะอันนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับใช้เป็นกระสุนเริ่มต้นของมันเลยนะครับประมาณนี้นะครับลองไปเล่นกันดูได้นะสำหรับใครที่แบบเพิ่งเล่นแบบผู้เล่นใหม่นะครับ แบบว่ารีบเก็บขึ้นแรง20แล้วก็ใช้อาร์คเล่นยาวๆได้เลยนะครับ